สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบนะครับ ก็จะเป็นระบบ Ticket System นะครับ ก็จะเป็นระบบที่คอย support สนับสนุนนะครับ ในบริษัทนะครับ หรือว่าในของบริการลูกค้านะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยออก ticket นะครับ เพื่อแจ้งปัญหาต่างๆนะครับ ให้เรา ตรวจสอบหรือว่ามาเช็คหรือซ่อมบำรุงนะครับ ก่อนที่จะไปตัวระบบนะครับ ถ้าใครสนใจตัวระบบหรือว่าสั่งซื้อโค้ดเขียนโปรแกรม สอบถามข้อมูลนะครับ พูดคุยก็ add Line@ ใต้ล่างคลิปเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวระบบเลยดีกว่านะครับ ก็ อันนี้จะเป็นหน้า login นะครับ แล้วก็จะมีลงทะเบียนตรงนี้นะครับสำหรับ การลงทะเบียนผู้ใช้ทั่วไปนะครับ หรือว่า จะไม่มีก็ได้นะครับ เราก็ไปเอาออกในโค้ดนะครับ ให้แอดมินเป็นคนสร้างให้ คนเดียวพอเดี๋ยวเข้ามาสู่ระบบเลยดีกว่าครับ ก็เข้าไปที่แอดมินก่อน โอเคนะครับ พอเข้าไปแอดมินแล้วเนี่ย ก็จะมีจัดการ ticket นะครับ เข้ามาก็จัดการ ticket เลยนะครับ แล้วก็จะมี dashboard ครับ มี dashboard ขึ้นมาแบบนี้ พอเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเจอ ticket ทั้งหมดนะครับ ที่เข้ามาข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะมี dashboard นะครับ มีจัดการผู้ใช้งานนะครับ มีหมวดหมู่นะครับ สร้างหมวดหมู่ตัว ticket นะครับ สร้างระดับความสำคัญของ ticket นะครับ แล้วก็ ตัวระบบแจ้งเตือนผ่าน Telegram นะครับ ตัวระบบนี้สามารถแจ้งเตือนผ่าน Telegram ได้นะครับ ถ้ามีการ ของ ticket เข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ขั้นต้นเลยก่อนนะครับ มาจัดการผู้ใช้งานก่อนนะครับ โดยที่ระบบเนี่ย ทุกทุก ticket เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาที่แอดมินนะครับ แล้วแอดมินน่ะก็สามารถโยน ticket ได้นะครับ ว่าให้ ticket เนี่ย ให้แอดมิน user ไหนเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบนะครับ โดยที่แอดมินก็จะเห็น ticket ทั้งหมด แล้วก็ ticket ที่ถูกรับผิดชอบไปหาใครนะครับ ที่แอดมินคนไหนก็จะเห็น ticket อันนั้นนะครับ ของ user นั้นๆอาจจะทำให้ดูดีกว่าถ้าเดี๋ยวจะงงนะครับ เราก็มาจัดการ user นะครับ ก่อนสมมติว่าผมสร้าง user ใหม่นะครับ สมมติว่าเป็น MA นะครับ เป็น maintenance นะครับ เป็น MA ชื่อผู้ใช้เป็น 1003 แล้วกันนะครับ แล้วก็ตั้ง password นะครับ แล้วสิทธิ์การใช้งานก็เป็น ผู้ดูแลระบบนะครับ ผมตั้งแล้ว MA นะ มี MA ขึ้นมา user คือ 1003 นะครับ ต่อมาหมวดหมู่นะครับสมมติว่าเราจะเพิ่มหมวดหมู่เข้าไปนะครับ สมมติว่าซ่อมหมวดหมู่เข้าไปเช่นซ่อมบำรุง รายละเอียดก็จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ ต่อมาเนี่ยระดับความสำคัญนะครับ มีต่ำปานกลางด่วนด่วนมาก นะครับ สมมติเราเพิ่มเข้าไปอีกต่ำมาก สมมติใส่สีลงไปครับ ก็กดเพิ่มความสำคัญครับ มีต่ำแล้วก็ต่ำมาก โอเคนะครับ โอ้มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะ แก้สีก่อน เอาสีนี้แล้วกันนะครับ ต่ำมาก ต่อมาเนี่ยเราก็สร้างหมดแล้วนะ ต่อมาเราก็มาสร้าง ticket นะครับ เดี๋ยวเราผมออกจากระบบก่อนนะ ตรง telegram เนี่ยผมตั้งไว้หมดแล้วนะครับ เป็น telegram แล้วก็ Chat ID นะผมตั้งไว้หมดแล้วนะครับ ก็ถ้าเรามีอะไรขึ้นมาเนี่ย มันจะขึ้นมาที่ตรง telegram ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นแจ้งเตือนขึ้นมาตรงนี้นะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมออกจากระบบก่อน นะครับ เข้าสู่ ลงทะเบียนนะครับสมมติว่าเป็นคนใช้งานทั่วๆไปเข้ามา จะมา ทำticket นะครับ มาแจ้งนะครับ ก็เป็น นายสมชายใจดีแล้วกันนะครับ ชื่อผู้ใช้อาจจะเป็น 8008 แล้วกัน นะครับ กดลงทะเบียน โอเค ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว กดเข้าสู่ระบบนะครับ ก็เมื่อกี้นะ 8008 พอเข้าสู่ระบบปุ๊บ นะครับ ก็จะเห็น dashboard ของแต่ละ user นะครับ user ใคร user มันครับ นี่ก็จะเป็น user คนใช้งานนะครับ ก็จะมี dashboard มี ticket ของฉัน นะครับ เมื่อกี้ขึ้นมาครับ ก็คือมันยังไม่มีข้อมูลใน Data Table นะครับ ก็แจ้งขึ้นมาเมื่อกี้ มีโปรไฟล์นะครับ แล้วก็มีตัวของสร้าง ticket ใหม่ นะครับ คราวนี้มาดูการใช้งาน กันต่อนะครับ เราก็มาสร้าง ticket ใหม่นะครับ เช่น ซ่อมสายแลน อินเทอร์เน็ตไม่ติด นะครับ หมวดหมู่ก็คือตัวซ่อมบำรุง นะครับ ระดับความสำคัญก็คือต่ำมากนะครับ ก็กดสร้าง ticket ไป เห็นไหมครับ เด้งขึ้นมาแล้ว ตรง Telegram เด้งขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ก็ขึ้นมาแล้วครับว่ามี ticket ใหม่เข้ามาในระบบ หัวข้อคือแจ้งสายแลน เห็นไหมคนสร้างสมใจใจดีหมวดหมู่ซ่อมบำรุงความสำคัญคือต่ำมาก เห็นไหมเข้ามาแล้ว พอต่อมาแล้วเนี่ย ตัวนี้เราสามารถคอมเมนต์เข้าไปได้ครับ คอมเมนต์ของ ticket อันนี้สมมติว่า user แจ้งมาแล้วนะ แล้วอยากคอมเมนต์ว่า ขอเป็นด่วน มาก ส่งความคิดเห็นไป ส่งมาแล้วนะครับ ต่อมาผมเข้าไปที่แอดมิน แอดมินก็จะเห็นแล้วครับ มี ticket เข้ามาจากที่แจ้งมาที่ Telegram ตรงนี้ก็จะ search ตามหมวดหมู่ได้ เห็นไหมครับ search ตามความสำคัญได้ search ตามสถานะได้แบบประมาณนั้นนะครับ ต่อมาเนี่ยจะเขียนว่ายังไม่มีผู้รับผิดชอบ หรือถ้ายังไม่รับผิดชอบเนี่ยแอดมินก็อาจจะรับผิดชอบเองเลยก็ได้นะครับ ต่อมาเราอาจจะส่งไปให้ MA นะครับสถานะคือมันเปิดแล้ว ticket เปิดแล้วครับ ผู้มอบหมายส่งไปให้ MA ครับ มอบหมายไปให้ MA ตรงไลน์บอร์ดกลุ่มก็จะขึ้นมาครับว่าหัวข้อแจ้งสายแลนเนี่ย ผู้มอบหมายก็คือแอดมินนะครับผู้รับมอบหมายคือ MA เห็นไหมก็ถูกแจ้งขึ้นมาที่ตัว Telegram นะครับ คราวนี้ MA ก็เห็นแล้ว เอ้า ต้องเป็นช่องสายแลนเข้า ticket ของตัวเองครับ ก็เมื่อกี้ ticket ว่าอะไรครับ ที่เราตั้งไป 1003 ถูกไหมครับ เห็นไหมพอเข้ามาปุ๊บ นี่ไงก็เจอ ticket ที่ได้รับมอบหมาย เห็นไหมครับว่า MA ก็จะได้ ticket ของตัวเองขึ้นมาที่แอดมินส่งต่อมาให้นะครับ ก็เข้ามาดู ก็จะมีบอกว่าเห็นไหมมี log ตรงเนี้ยมี log สมใจใจดีบอกว่าอะไรครับ บอกว่าขอด่วนมากนะครับ แล้วก็แอดมินนะครับ ส่งมาให้ MA ทีหนึ่งคราวนี้เราก็ชนะบอกว่า โอเค เดี๋ยวไปจัดการให้ ก็ส่งความคิดเห็นไปให้ครับ ก็จะมีขึ้นมาครับ MA ก็จะขึ้นมาครับขึ้นมาที่ telegram ขึ้นมาอีกทีหนึ่งสถานะก็คือกำลังดำเนินงาน กดอัปเดตสถานะเห็นไหมก็จะเด้งขึ้น Telegram ตลอดครับมี log ขึ้นมาตลอด ต่อมาไปที่ผู้ใช้ถูกไหมตัวไปที่ผู้ใช้ ผู้ใช้ก็จะเห็นแล้วว่า ไปที่ ticket ของตัวเองครับกำลังดำเนินการเห็นไหมเข้าไปดูข้างในปุ๊บก็จะเห็น log เห็น log ที่ MA บอกครับว่ากำลังดำเนินการประมาณนี้ สมมติว่าเข้าไปที่ MA นะครับ MA บอกว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เปลี่ยนสถานะนะครับ เข้ามาเป็นสถานะคือสถานะว่าดำเนินการสำเร็จแล้วก็คือปิดเคสนะครับ ก็คือปิดเคสเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วแต่นะครับว่าที่ทำงานจะตั้งสถานะกันแบบไหนนะครับ ต่อมาเนี่ยแบตจะหมดไปที่แอดมินนะครับ แอดมินก็เข้ามานะครับ จะเห็นว่าปิดเคสเรียบร้อยแล้ว สถานะคือปิดเคส เห็นไหมก็จะเห็นว่าเนี่ยปิดเคสแล้วเท่าไหร่ยังไงครับ ไปที่ dashboard ครับ ก็จะเห็นนะครับ ว่ามี ticket เท่าไหร่ มี3 ticket เห็นไหมขึ้นมา โอเคนะครับ นี่ก็คือตัวระบบ Ticket Support นะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อตัวระบบซื้อโค้ดก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้เขียนโปรแกรมอะไรนะมาพูดคุยก็ add Line add ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ